สวัสดีครับ รายการลุกแล้วรวย รายการที่จะปลุกแรงบันดาลใจ ให้แนวคิดกับผู้ที่ล้มเหลว ให้มีแรงต่อสู้เพื่อความสำเร็จในชีวิต สัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับชีวิตของหนุ่มหล่อวัย ยี่สิบแปด ปีทายาทครอบครัวนักธุรกิจ ชีวิตวัยเด็กเกิดมาด้วยความเพียบพร้อม แต่เมื่อเจอวิกฤตปี สี่สิบ ธุรกิจครอบครัวล้มลง จุดหักเหครั้งสำคัญจึงเกิดขึ้นครับ หนุ่มคนนี้ลุกขึ้นมาหาเงินตั้งแต่ม หนึ่ง เลือกทำธุรกิจออนไลน์ตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัย จากเด็กที่เรียนได้เกรดเฉลี่ย ศูนย์จุดหก มีแต่คนปรามาสว่าชีวิตนี้ไม่มีทางประสบความสำเร็จ วันนี้เขาทำรายได้มหาศาลจากธุรกิจตลาดออนไลน์ ครอบครัวยอมรับ และเขาได้สอนแบ่งปันความรู้เรื่องการทำธุรกิจตลาดออนไลน์ให้คนอีกหลายคน ชายคนนี้ครับกอล์ฟ วงศกร วงษ์โชติปิ่นทองในวัย ยี่สิบแปด ปี เขาคือผู้บริหาร WorldwideAdvertisingGroup หรือ WAGGroup บริษัทที่ทำตลาดด้วยระบบออนไลน์ครับ น้องริชากำลังหาข้อมูลอะไรอยู่เนี่ย
โอ้ยพี่จงอ่ะ
ทำไม
กำลังหาข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับการทำการตลาดออนไลน์โหขัดจังหวะเนี่ยเขาบอกว่าใช้เวลาแป๊บเดียวนะคะพี่จงได้เงินแบบว่าโอเคอยู่เลยอ่ะคือกำลังหารายได้พิเศษในเรา
อ๋อ นี่ตอนนี้ตลาดออนไลน์นี่กำลังบูมเลยนะ
ใช่
หลายคนทำแล้วก็มีรายได้เยอะ
อืม
มีคนหนึ่งที่พี่รู้จักเชี่ยวชาญด้วยเรื่องตลาดออนไลน์เนี่ย เพราะว่ายอดขายตลาดออนไลน์ที่เขาทำอยู่ เดือนละเป็นร้อยล้าน
ร้อยล้านเลยเหรอ
ร้อยล้าน อยากรู้ไหมให้เขาแนะนำไหม
เฮ้ยพี่จงช่วยหน่อยดิ
แล้วชีวิตเขาน่าสนใจมาก วันนี้จะพาคุณผู้ชมนะครับ
โอ้
ในรายการลุกแล้วรวย แล้วเดี๋ยวน้องริชาไปคุยกับเขาเลย พี่นัดไว้แล้ว
จริงป่ะ
ชื่อคุณกอล์ฟ วงศกรครับ เชิญเลยครับ
ไปเลยค่ะเอาคอมไปด้วยจะได้ไปศึกษา
คุณผู้ชมครับ และตอนนี้เรามาอยู่กับผู้บริหารหนุ่มนะครับ ที่บริหารธุรกิจเนี่ยยอดขายต่อเดือนเนี่ยนับร้อยล้านบาทนะครับ คุณกอล์ฟ วงศกร วงษ์โชติปิ่นทองนะครับ ผู้บริหารของ WorldwideAdvertisingGroup ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โหนี่ยังหนุ่มอยู่เลยนะครับ
ใช่อายุ
ครับผม
ตอนนี้
เท่าไหร่คะเนี่ย
ปัจจุบันตอนนี้ผมอายุยี่สิบแปดแล้วครับ
โอ้โห
ยี่สิบแปดแล้วใช้คำว่าแล้วพี่จง
ตอนนี้ ยี่สิบแปด นี่ทำธุรกิจเดือนหนึ่งเป็นร้อยล้าน
เอ
อ๋อ่
อผมทำงานนี้มาตั้งแต่อายุยี่สิบแล้วครับ ตอนนั้นก็ศึกษาไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยครับ
โอ้โห ครับ ครับทำไมเราถึงสนใจเรื่องของธุรกิจครับ
ค่ะ
มาที่มาที่ไปเป็นยังไงครับ
อืม คืองี้ครับเอ่อตัวอ๊อฟเองนะครับเกิดในครอบครัวที่ค่อนข้างที่จะแบบมีฐานะตอนเด็กๆนะครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยด้วยด้วยภาวะเศรษฐกิจปี
ค่ะ
สี่สิบ นะครับก็มีปัญหาครอบครัวนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับ
ค่ะ
ก็ทำให้ที่บ้านเนี่ยก็คือเอ่อล้มลงมานะครับแต่ว่าใช่ครับล้มเลยแล้วก็ทางคุณพ่อคุณแม่เนี่ยครับก็
ล้มเลย
ก็แยกทางกันนะครับตั้งแต่ผมอายุประมาณสิบกว่าขวบเท่านั้นเองมีโอกาสหนึ่งครับตอนตอนเข้ามหนึ่งนะครับก็ตอนนั้นที่บ้านล้มใช่ไหมครับแล้วเขาก็ทำจิวเวลรี่นะครับแล้วก็เขามีของเนี่ยกองอยู่บ้านเยอะมากที่มันเป็นของที่ใช่ใช่ที่มันไม่ได้ใช้อะครับ
อืม สต็อกที่ตกค้างอยู่เออ ครับ
ทีเนี้ยครับผมเองก็นั่งคิดว่าเฮ้ยกองไปก็เหมือนทิ้ง
อืม
ผมก็เลยเอาบางส่วนนะครับ ไปขายเพื่อนที่โรงเรียน
ขายที่โรงเรียน
ขายที่โรงเรียนครับ
แล้วแล้ว
นี่เริ่มเริ่มคิดตั้งแต่ตอนอยู่มหนึ่ง
ใช่ครับผมนั่งคิดว่าคือทำยังไงได้ให้คือผมได้ค่าขนมวันละสี่สิบผมนั่งคิดว่าถ้าผมอยากได้วันละร้อยผมทำไง
โอ้โห ครับ
อ่า
ครับ
ผมก็คือผมไม่รู้แล้วว่าต้นทุนเท่าไหร่อ่ะอาจจะเอาไปขายขาดทุนก็ได้นะแต่
เออ ก็ดีกว่าตั้งกองไว้ละ
อ่า
แต่แต่ผมก็เอาผมพูดตรงๆนะผมไปขายวงสี่สิบบาท
อืม
อ๋อ
คือ
เพื่อนซื้อหรือเปล่า
โอ้ยซื้อดิครับมันมันถูกขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ทุกวันนี้เคยไปนั่งถามคุณพ่อไหมว่าจริงๆแล้วต้นทุนเท่าไหร่
จริงๆผมว่าต้นทุนไม่น่าต่ำกว่าสองสามร้อยนะ
โอ้โห
เออ
แต่ว่าแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันทีนี้ครับคำว่าต้นทุนเนี่ยผมผมมองว่า
ตอนนั้น ครับ
มันต้องขายได้อะแต่ถ้ามันขายไม่ได้มันคือศูนย์บาทเนี่ยมันคือต้นทุนศูนย์
ครับ ครับ
อืม
ผมก็นั่งคิดว่า ถ้าสมมติผมขายได้วันละสองวงเนี่ยผมไม่ต้องขอค่าขนมเขา
อืม อืม
ย้อนไปวันนั้นตอนที่ยังเป็นเด็กม หนึ่ง นั่นคือจุดเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่ที่คุณกอล์ฟแอบคุณพ่อเอาจิวเวลรี่ของที่บ้านไปขายให้เพื่อนในราคาขาดทุนแต่ได้รายได้เดือนละกว่า ห้าพัน บาท เงินก้อนแรกในชีวิตของเด็กชายวงศกรเกิดขึ้นแล้ว
ผมเองเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างต้องใช้คำว่าไม่ฉลาดเลยเรื่องเรียนนะครับจริงๆตอนนั้นเนี่ยผมเรียนได้เกรดเฉลี่ย ศูนย์จุดหก เท่านั้นเอง
ศูนย์จุดหก
ศูนย์จุดหก เลยครับตอนนั้น
ไม่ถึงหนึ่งด้วย
ไม่ถึงเลย
หมายถึงมุ่งมั่นขายแต่จิวเวลรี่
เออ
ไม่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 เกี่ยวไม่เกี่ยวคือมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเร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 าทำงานแล้วเราไปเรียนโง่คือเราเราค่อนข้างที่จะ เรียนโง่อยู่แล้ว
ครับ
นะครับจริงๆแล้วผมต้องบอกเลยว่าทุกๆคนไม่ได้โง่นะแต่สิ่งที่โง่คือความคิดเรา
ครับ อืม
คือผมจะบอกว่าจริงๆแล้วสมองคนเรามันเท่ากันเราเคยได้ยินคำนี้แต่ทำไมผลลัพธ์ของแต่ละคนในการเรียนไม่เท่ากันนะครับ
อืม
ค่ะ
เพราะว่าคือผมเนี่ยถูกสอนเรื่องนึงครับเขาบอกว่าคนเรานะครับถ้าคุณทำอะไรบางอย่างที่มันไม่ดีเนี่ย
ครับ
คุณจะมีเหตุผลหรือข้ออ้างให้ตัวเอง
ครับ
คำว่าเหตุผลคือ ทำไมคุณถึงเรียนไม่ดีแล้วคุณลองมาพิจารณาตัวเองแต่ข้ออ้างคืออะไรรู้ไหม
ครับ ครับ
อืม
อ๋อผมนั่งโทษเลย ยากเกินอาจารย์ไม่ work สายตาผมสั้นอะไรอย่างเงี้ยคือ
ครับ
อ่า
เขาถามว่าสายตาสั้นเกี่ยวอะไรคือผมนั่งคิดว่าสายตาสั้นแล้ววิ่งช้านั่งหลังมองไม่เห็นเลยเรียนไม่เก่งจริงๆมันไม่ใช่เหตุผลนะ
ครับ ครับ คุณผู้ชมครับชายหนุ่มคนนี้เนี่ยนะครับที่บอกว่าตัวเองเนี่ยเรียนไม่เก่ง แต่ทางบ้านเนี่ยอยากจะให้เรียนแต่ สุดท้ายคุณก๊อฟเลือกที่จะไม่เรียน
อ่าต้องใช้คำว่าจริงๆแล้วผม ผมเนี่ยเป็นอย่างนี้ครับตั้งแต่มัธยมนะครับจนถึงมหาลัยต้องใช้คำว่าจริงๆแล้วคือด้วยด้วยด้วยการเรียนที่มันไม่ดีแบบนี้ครับมันทำให้ผมเนี่ยโดน
ครับ
retire จากมหาลัยเนี่ยสี่ที่เลยผมเห็นผมเหมือนค้าขายอย่างนี้นะแต่ผมไม่ใช่คนค้าขายสำเร็จนะ
ครับ
คือผมทำระยะหนึ่งแล้วผมก็เลิก
สุดท้ายก็เลยต้องเลือกทางใดทางหนึ่งนั่นก็คือการออกมาใช้ประสบการณ์นอกห้องเรียนสอนตัวเอง
คือผมต้องบอกว่าผมเจอกับ WorldwideAdvertisingGroup เนี่ยครับโดยบังเอิญนะ
ครับ
ค่ะ
ครับพอดีว่าผมเรียนมหาลัยแล้วก็เพื่อนเพื่อนชวนไปเล่นคอมพิวเตอร์
ครับ
นะครับแล้วก็ผมก็มีโอกาสครับได้ได้อยากสมัครงานได้อยากทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยมีโอกาสได้รู้จักกับทาง
ครับ
WorldwideAdvertisingGroup
ค่ะ
อืม
ตรงนี้
รู้จักตอนมหาวิทยาลัยที่เท่าไหร่คะ
ที่สี่
ที่สี่
ที่สี่จริงๆต้องบอกเลยว่าเกรดเฉลี่ยนี่กำลังรุ่งเลยนะตอนนั้นเนี่ย
เท่าไหร่คะ
หนึ่งจุดแปด แล้วนะครับเนี่ย
โอ้จาก ศูนย์จุดหก มา หนึ่งจุดแปด
คือมันไม่รุ่งก็แย่แล้วครับเพราะเรียนมาสี่รอบแล้วไงคือเรา
มีพัฒนาการ
ครับ
เรามีความรู้เรื่องวิชานี้เยอะมากขึ้นแล้วนะครับมันมันก็ดีขึ้นนะ
ค่ะ
เมื่อมาถึงจุดนี้ชีวิตของคุณกอล์ฟได้เจอผู้มีพระคุณสองท่านที่เข้ามาที่เปิดเส้นทางธุรกิจในโลกออนไลน์ให้ยุคนั้นคำว่าออนไลน์ยังใหม่เอี่ยมมาก
ต้องบอกเลยว่าวันนั้นเนี่ยผมมาเจอนะครับผมเจอผู้หญิงผู้ชายสองท่านนะครับ
ค่ะ
ครับ
ที่เปรียบเสมือนกับผมต้องใช้คำว่าเป็นพ่อเป็นแม่นะครับในอาชีพนี้เลยก็ว่าได้เพราะว่า
อืม อืม
วันนั้นเนี่ยผมมาเจอเขานะครับแล้วก็ผมก็ฟังไอเดียนะครับไอเดียว่า
อืม
โลกในอนาคตนะ มันจะมีทำเลอยู่สองทำเล ทำเลที่หนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าทำเลออฟไลน์ทำเลออฟไลน์คืออะไรรู้ไหมครับการขายของตามร้านค้าตามอะไรทั่วไปเขาเรียกว่าทำเลที่มีคนเดินผ่านหน้าร้าน
ครับ
ค่ะ
ตัวต่อตัวในการทำลูกค้าอันนี้เขาเรียกทำเลออฟไลน์แต่เขาบอกว่าในอนาคตเนี่ยคนจะมีทำเลอีกทำเลหนึ่งนะคือทำเลออนไลน์
อ่า
ครับ
คือการขายของผ่านโลกออนไลน์
อืม
แต่ถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณแปดปีที่แล้วที่ผมเข้ามาตอนอายุยี่สิบเนี่ยผมมองไม่ออกนะว่าไอ้ทำเลออนไลน์ใครจะไปซื้อเพราะถามว่าถ้าย้อนไปแปดปีที่แล้วเนี่ยโทรศัพท์ไม่มีนะออนไลน์
ราวๆปีสองพันห้าร้อยห้าสิบตอน
เออ
ห้าสิบ
นั้นโทรศัพท์เขาใช้อะไรกันอยู่นะคะ
หลำสามมั้งครับตอนนั้น
สามสามหนึ่งศูนย์
ตอนนั้นเนี่ยจอสีเนี่ยเพิ่งเข้าแบบแต่แพงมากเราซื้อไม่ได้นะตอน
ครับครับ
ค่ะ
นั้นเนี่ยถ้าจอขาวดำฮิตกว่า
อ่า
อืม
ใช่ไหมแต่จอสีมันเริ่มเข้ามาแต่ว่าจอสีก็ไม่ใช่ได้ว่ามีเน็ตนะใช่ไหมครับตอน
ค่ะ
ก็คือเป็น
นั้นเนี่ย
คือโลกออนไลน์เนี่ยยังไม่โตถึงขนาดนี้
คือเรายังใช้แค่โทรแล้วก็รับสายแค่
ครับ
อ่าใช่
นั้น
เออ
ตอนนั้นคือโทรศัพท์มีไว้โทรกับรับสาย
แล้วก็ส่งข้อความ
ครับ
เอาง่ายถ้าคุณจะเล่นเน็ตเนี่ยไม่มาหาอะไรก็ร้านคอม
อืม
จริงไหมตอนนั้น
อืม
อืม
นะครับ
อ่า
แล้วก็วันนั้นเนี่ยผมมาฟังไอเดียเท่านั้นเองว่าในอนาคตเนี่ยแล้วผมก็นั่งคิด แล้วมันเมื่อไหร่อะอนาคต
ค่ะ
คือผมก็นั่งคิดแล้วมันเมื่อไหร่อะคำว่าอนาคตมันเมื่อไหร่
แสดงว่าตั้งคำถามอยู่ว่าเอ๊ะ
อ่า
เออ
มันใช่หรือเปล่า
แต่แต่สิ่งที่ผมตั้งมากกว่าเรื่องเมื่อไหร่นะ
ครับ
คือผมคงทำไม่ได้อะ
อ่าคือคิดไว้ก่อนเลย
อืม
ผมมีความคิดอย่างนี้เลย
ตั้งแต่ต้น
ก็แหมผมก็ล้มเหลวมาทั้งชีวิตนะครับ
อ่า
อืม
เรื่องการเรียนผมก็ล้มเหลว
แล้วอะไรที่มันทำให้เราเปลี่ยนจากความคิดที่เราบอกว่าเอ้ยเราทำไม่ได้มาเป็นวันนี้
มีคำพูดหนึ่งแค่คำพูดเดียวเลยนะ
ว่า
บางสิ่งบางอย่างไม่ต้องการคนเก่งนะแต่บางสิ่งบางอย่างต้องการเพียงแค่คนกล้านะ
ครับ ชีวิตของคุณกอล์ฟเดินเข้าสู่ธุรกิจตลาดออนไลน์เต็มตัวแล้วครับ
ผมมองว่าธุรกิจทุกธุรกิจบนโลกการให้สำคัญ
ครับ
เพราะถ้าคุณไม่รู้จักคำว่าให้และคุณเอาแต่เป็นผู้รับ
ครับ
ผมเชื่อว่า ความสำเร็จนั้นจะไม่ยั่งยืนเพราะ
ค่ะ
ครับ
อะไรรู้ไหมครับคุณจะคุณจะยิ่งใหญ่ได้อะคุณต้องมีคนรักด้วยคือ เริ่มยังไงอะครับ <laughs> ก็ต้องบอกเลยว่า ใจได้แต่ความสามารถมันไม่ได้
ครับ
อ่า
เพราะว่าอะไรครับ อินเทอร์เน็ตก็ไม่เก่ง ออนไลน์ก็ไม่เป็น
อืม
อ่า
คือต้องบอกเลยว่าใจได้แล้วตอนนั้นอะ feel ได้แล้ว
ค่ะ
มาละฮึกเหิมละ
แต่ ความสามารถไม่มีไง
ครับ
เออ
มันทำเน็ตไม่เป็นอะผมพูดตรงๆนะผมยังไม่มีเมลเลยตอนนั้นอะ
เอออีเมล
อีเมลก็ไม่มี
เออ
เออ
คือ
เหมือนเริ่มจากศูนย์เลย
ใช้คำว่าศูนย์แบบศูนย์ศูนย์จริงๆ
อืม
นะครับแต่ถามว่า ด้วยด้วยระบบของ WorldwideAdvertisingGroup นะครับเขามีเรื่องของการสอนให้
อ๋อ
นะครับสอนว่าโอเคถ้าวันนี้คุณไม่เป็นเนี่ยสอนผมขนาดที่แบบว่า
อืม
เข้าเน็ตยังไง
อ่า
นะครับ Excel ใช้ยังไง Word ใช้ยังไงการทำสื่อจุดไหนเป็นจุดขาย
อืม
จุดไหนเป็นจุดตัดจุดไหนเป็นจุดโปรโมทว้าว
ครับ
อืม
เขาเขาสอนผมหมดทุกอย่างเลยครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ สิ่งหนึ่งที่ผมรักที่นี่นะ ผมมีเรื่องหนึ่งที่ผมอยากขอเล่านิดเล็กน้อยอย่างเงี้ยครับ
เชิญฮะ
ค่ะ
ผมมีสิ่งหนึ่งคือผมมีปมด้อยเด็กตั้งแต่เด็กเลยนะ
ครับ
เวลาผมอะครับเรียนหนังสือเนี่ยมันจะมีการแยกงานกลุ่มใช่ไหม
ค่ะ
อาจารย์จะให้งานกลุ่มใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ผมมีปมหนึ่งครับเวลาผมเด็กเรียนโง่อะครับไปของานเข้างานกลุ่มอะ ไม่มีใครรับผมเลยนะ
ไม่มีใครรับเข้ากลุ่ม
อ่า
คือเขาไม่อยากเอาเราไปถ่วงมึงแต่ถามว่า
ครับ
ค่ะ
เขาผิดไหมจริงเขาไม่ผิดนะ
เออ
นะครับผมก็เดินทุกกลุ่มเลยครับ จนไม่มีใครรับ
อ่า
ผมก็เดินร้องไห้ครับไปหาอาจารย์แล้วบอกอาจารย์ว่าอาจารย์ครับผมทำไม่ได้ครับมันไม่มีใครรับผมเข้ากลุ่มอะ
อืม
อืม
อาจารย์ก็เลยไปฝากกลุ่มกลุ่มหนึ่งให้
ค่ะ
พอผมเข้ากลุ่มนั้นเสร็จปุ๊บมันมีคนหนึ่ง ขอออก
โอ้โห
อ้าว
บอกว่าขอโทษนะถ้าให้ก๊อฟอยู่ผมออก
โอ้โห
โอ้โหตอนนั้นรู้สึกไงคะ
ผมน้ำตาร่วงแล้วผมผมออกเอง
อืม
ผมน้ำตาร่วงเลยผมรู้สึกว่าการเป็นตัวน่ารังเกียจของสังคมมันเป็นอย่างนี้หรอคือคือผมคิดอย่างนั้น
ครับ
แต่วันที่ผมเข้ามาเจอที่เนี่ยผมก็พกความโง่มาด้วยนะ
ครับ
ทั้งเกรดเฉลี่ยทั้งความสามารถ
ครับ
อืม
แต่สิ่งหนึ่งคือผมมีโต๊ะข้างๆอ่ะ ที่ไม่เก่งเลยอ่ะ และเขาค่อยๆสอนผมอ่ะ
อืม
ตั้งแต่เล่นเว็บ Excel Word
อืม
การทำสื่อ
จากการเรียนรู้ธุรกิจนี้เองทำให้คุณกอล์ฟปันเวลาจากการเรียนมาทุ่มเทให้กับงานจนคุณพ่อทัดทานเพราะต้องการให้เรียนให้จบก่อนบวกกับครอบครัวที่ไม่เชื่อว่างานที่คุณกอล์ฟทำอยู่นั้นจะทำได้จริง
ผมก็เลยแบบแอบพ่อทำ
อืม
อ๋อ
ผมก็เรียนตอนเช้าไงครับ
ครับ
แทนที่ปกติผมพักอ่ะผมจะไปเล่นวินนิ่งผมจะไปเล่นเกมเล่น
ใช้ชีวิตวัยรุ่น
ขอโทษนะแทงสนุกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เออ
อืม
แต่ว่า ผมพักแล้วผมนั่งทำเน็ตนะ
ค่ะ
ครับ
ผมเข้าเน็ตมหาลัยนะ
อืม
แล้วผมไปนั่งทำงานนะ
เอ่อพอเริ่มทำเนี่ย ผลตอบรับหรือว่าชีวิตตอนนั้นเนี่ย เปลี่ยนไปไหมฮะ
ต้องบอกเลยว่าเดือนแรกนี่ไม่ได้เลยเลยนะ
ค่ะ
ได้เงินมา สองพัน บาทอ่ะ
อืม มันกำลังอยู่ในช่วงเรียนรู้ด้วยหรือเปล่าคะ
มันอยู่ในช่วงเรียนรู้ใช่แต่ผมตัดสินใจเลิกนะ
ครับ
เลิกเลย
เลิกเลย
ก็คือท้อละไม่ทำละ
ผมหายจากบริษัทไปเลยสามอาทิตย์
ครับ
อืม
ผมเลิกเลย
เป็นเพราะว่าแรงของเอ่อคนรอบข้างเขาแบบไม่สนับสนุนด้วยหรือเปล่า
ทั้งที่บ้านทั้งเพื่อนที่มหาลัย มันมันโดนหมด
เมื่อเริ่มจับทางได้ก็ทำให้คุณกอล์ฟมีรายได้ที่ดีมากยิ่งขึ้นครับแต่ด้วยวัยหนุ่มก็ทำให้เขาใช้เงินมือเติบจนหนี้สินท่วมตัวจมปลักกับชีวิตที่มีแต่หนี้สินร่วมหกเดือนในวัยเพียงยี่สิบเอ็ดปีเท่านั้นจนกระทั่งต้องเสียประวัติในเครดิตบูโร
ซื้อรถที่บ้านหนึ่งคันซื้อโตโยต้าแคมรี่ให้ตัวเองหนึ่งคัน แล้วก็ซื้อแคมรี่ไม่ถึงสี่เดือนห้าเดือนอะ ไปออก บี เอ็ม เปิดประทุนมาอีกคัน
อือหือ
นะครับ แล้วก็เด็กไม่เคยมีเนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็ไปเที่ยว เข้าร้านขอโทษนะผับบ้างอะไรบ้าง
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วก็
คือใช้เงินมือเติบเลยล่ะ
ใช้เติบเลยมีเพื่อน
ครับ
อ่า
อีกคนผมไม่เคยให้ใครต้องเลี้ยงอะผมเลี้ยงได้หมดอะ
อืม
อ่า
รายได้เดือนละหนึ่งล้านแต่ใช้เกินล้าน
หรือเปล่า
หรือเปล่า
ผมใช้ไปเดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่าสองสามล้าน
โอ้โห
โอ้โห
คือ มันติดลบอะครับ
เออ
ค่ะ
ต้องบอกเลยว่า พอสถานการณ์มันติดลบอะครับมันเหมือนกับเราสร้างหนี้เพิ่มอะ
ครับ
อืม
แล้วพอเราคือนึกออกไหมครับธุรกิจเรายังไม่มั่นคงอะ
ครับ
คือเราได้เดือนละล้านจริงนะแต่ธุรกิจเรามันยังเพิ่งเริ่มสร้างอะ
อ่าเพิ่งปีครึ่งเอง
ใช่ไหมครับผมก็ผมก็ผมก็ออกไปเที่ยวไง
ครับ
ค่ะ
พอไปเที่ยวปุ๊บธุรกิจมันก็เลยพัง
อ่ามารู้ตัวอีกทีตอนไหนคะ
อืม
อืมตอนที่ไม่มีเงินจะส่งงวดรถ
แล้วเกิดอะไรขึ้นที่ทำให้เรากลับมา
มีจุดคลิกครับ
ครับ
ผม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 คิดได้เรื่องหนึ่ง ตอนนั้นนะผมเหมือนเหมือนสูญเสียทุกอย่างแล้วไง มันมีอะไรเสียมากกว่านี้ไหมคำตอบคือมันไม่มีละ
ครับ
มันเสียมาถึงที่สุดแล้วใช่ไหม ผมนั่งคิดเรื่องหนึ่ง ปีกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรามีอะไรบ้าง
อืม
จริงๆแล้วเราไม่มีอะไรเลยนะ
ครับ
ผมมาเจอ Worldwide ครั้งแรกเนี่ย ผมเจอ WAGGroup ครั้งแรกเนี่ยผมมาผมมีตังค์หกสิบบาทอะ
อ๋อหกสิบ
อืม
หกสิบบาทอะผมมีแค่ค่ารถมา
ครับ
แล้วผมนั่งคิดแล้ววันนั้นเรามีอะไร
อืม
อืม
แต่เราสร้างมาได้ขนาดเนี้ย แล้วเราทำอะไรเราถึงมีวันนั้น
ครับ
ผมกลับไปเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่เลยนะ
อ๋อเหมือนคนเล่น game over แล้วก็เปิดเกมใหม่
แต่ต้องเริ่มต้นด่านหนึ่งผมใช้เวลาไม่เกินครึ่งปีผมกลับมามีร้านใหม่
ช่างมัน โอ้โห
เออ
เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะผมรู้วิธีการแล้ว
การกลับมาอีกครั้งของคุณกอล์ฟในธุรกิจเดิมกับ WAGGroup ทำให้คุณกอล์ฟมาถึงจุดนี้ได้ต้องยอมรับในแนวความคิดของชายหนุ่มคนนี้ที่คิดใหญ่จนเกินอายุขณะที่ว่าผู้ใหญ่ยังอายครับ พูดมาตั้งนานคุณผู้ชมอาจจะยังไม่ทราบแล้วก็อยากรู้นะครับว่า WorldwideAdvertisingGroup เนี่ยขายอะไรทำอะไร
นั่นน่ะสิ
ครับทุกวันนี้ครับเราเป็นคนที่ขายสื่อนะครับหนึ่งคือเรามีเรามีสื่อในมือก็คือเราใช้สื่อออนไลน์นะ
ครับ
ค่ะ
ครับสองคือว่าเราก็ต้องเฟ้นหาสินค้า
อืม
นะครับที่มันเหมาะกับเทรนด์ของปัจจุบัน
ค่ะ
นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยครับเราก็พยายามค้นหาเทรนด์ซึ่งตอนนี้ครับมันเป็นเทรนด์ในเรื่องของความสวยความงามนะครับเป็นเทรนด์ในเรื่องของเอ่อสุขภาพรอย
ครับ สุขภาพ
อ่า
ตีนกา คือบางคนมีรอยตีนกา
anti aging
อ่าเอ็น
นี่นี่นี่กำลังมาแล้ว
ไหนไหนนับสิหนึ่งสองสาม
ใช่ ใช่
<laughs> ครับค
สี่
<laughs> ครับแล้วก็ปกติแล้วคนที่มีรอยตีนกาเนี่ยครับกว่าจะหายเนี่ยใช้เวลาแบบนานมากนะ
รับ อืม ครับ
กว่าจะใช้ครีม
อ่า
แต่ว่าผมพยายามหา product ที่ทุกวันนี้ผมมี product ตัวหนึ่งที่ใช้แล้วเนี่ยรอยตีนกาเนี่ยหายได้ภายในสามนาทีเอง
สามนาที
โอ้โห
ใช่ครับ
หมายถึง
ยิ่งกว่าไปยิ่งกว่าไปทำโบท็อกซ์อีก
ใช่แต่ว่า
ทาปุ๊บ
ใช่ครับ
มันหายไปเลยเหรอคะ
ครับมัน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 เหมือนกับการ makeup แต่งหน้า
เออ
นะครับแต่ว่าปกติไม่เคยมีการ makeup เรื่องรอยตีนกา อย่างทุกวันนี้ครับเอ่อ
อ่า
partner ที่ผมขายให้เนี่ยที่ผมขายให้อยู่เนี่ยเขาได้อย.ไปแล้วร้อยห้าสิบห้าประเทศนะไอตัว
อืม
อืม
เนี้ยที่ผมบอกเนี่ยคือ
ผลิตภัณฑ์จากสหรัฐอเมริกา
ใช่ครับแล้วก็ผมจะบอกว่าก่อนหน้านี้ผมขายแบรนด์ให้กับแบรนด์ไทยอ่ะ
เออ เออ
บางทีบางครั้งเขาก็บอกว่าเอ้ยมันจะปลอดภัยไหมนู่นนี่นั่นมันมีแค่อย.ประเทศเดียวไง
ฮะ
แต่ว่าวันนี้ครับเราสามารถบอกได้เลยว่าเฮ้ยถ้าสินค้าที่มันการันตีโดยร้อยห้าสิบห้าประเทศอะ
ครับ
อเมริกาฝรั่งเศสจีนฮ่องกงญี่ปุ่นนะเกาหลีทุกอย่างมีหมดเลยนะครับ
ค่ะ
อืม
ขายแบรนด์เดียวกันหมดเลยเนี่ย
ครับ
อ่า
มันทำให้ผมเนี่ยครับสามารถที่จะจับตลาดคน หกพัน ล้าน
ค่ะ
ครับ
เมื่อก่อนผมอยู่กับตลาดคนหกสิบล้านเองไง
อืม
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 แต่ถามหน่อยภาพลักษณ์ของธุรกิจที่บอกว่าเป็นสื่อการขายผ่านทางออนไลน์
อือฮึ
นะคะมันมีภาพที่คนเขามองว่าแบบเอ๊ะมันมันจะทำได้จริงเหรอ
มันจะ มันมันลบเอาง่ายๆผมผมผมพูดอะไรอย่างนี้เลยว่ามันเป็นภาพลบนะครับ
เออภาพลบว่างั้นเถอะ เออ
อืม
ผมต้องบอกนะครับว่าคำว่าลบนะครับหรือไม่ลบเนี่ยครับมันอยู่ที่ตัวเรา
ครับ
นะครับตัวเราเองเนี่ยต้องบอกเลยว่าคือคือผมมองว่าการขายของออนไลน์เนี่ยจริงๆมันไม่ใช่สิ่งที่น่ารังเกียจเลยนะเพราะถามว่ามีอาชีพไหนบนโลกไหมที่ได้เงินแล้วไม่ขาย
ครับ อืม
อืม
ไม่มีนะ
ก็ต้องขายหมดอะ
ทุกอย่างอ่ะทีวีก็ขายสื่อ
ครับ
ค่ะ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าทุกอย่างในบนโลกนี้มีการขายหมดแต่สิ่งนี้ครับเราต้องขายโดยโดยจรรยาบรรณอย่างเช่นว่าไม่รบกวนนะครับไม่รบกวนคนในการขายอย่างเช่นพวกการแท็กอะไรไปรบกวนชาวบ้านเนี่ยครับนี่คือสิ่งที่
ครับ
WorldwideAdvertisingGroup ไม่เคยทำ
อืม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับเราจะอยู่ในจรรยาบรรณและอยู่ในกฎหมาย
ครับ
ค่ะ
ว่าขั้นตอนของกฎหมายเนี่ยเราจะอยู่ในขั้นตอนของกฎหมายตลอดเพราะฉะนั้นนะครับเราอยู่ในขั้นตอนของจรรยาบรรณทำไมผมทำงานที่นี่แล้วผมรักรู้ไหมนะครับงานที่นี่นะครับไม่งอไม่อ้อนวอนไม่ขอร้อง
อืม
แล้วก็ไม่บังคับขาย
ค่ะ
อืม
คนที่จะซื้อคุณต้องชอบและคุณต้องพอใจในราคาที่คุณจะซื้อ
ครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นนะครับมันเป็นการวินวินสองฝ่ายคนขายได้ขายคนซื้อได้ซื้อ
ค่ะ คนซื้อแค่คลิกกดสั่งซื้อปุ๊บได้ของ
อ่า
ก็คนซื้อก็เป็นฝ่ายเดินเข้ามาหาเรา
นะครับ
อ่
ถูกต้องครับผ
นะฮะ
า
มผมมองว่าการตลาดแบบนี้
ครับ
มันเหมือนกับการตลาดที่ทำให้คนเดินมาหาเราแต่เราไม่ต้องออกไปเดินหาใคร
ครับ
แล้วย้อนไปที่คุณก็บอกด้วยว่าการตลาดแบบออฟไลน์กับออนไลน์ออนไลน์ได้เปรียบตรงนี้แหละเพราะว่าคนทั่วโลกสามารถที่จะแบบว่าซื้อของของเราได้โดยที่
อ่า คือเราต้องบอกงี้นะครับว่าที่บอกว่ามันได้เปรียบเนี่ยอ่ะสมมติเราเปิดร้านค้าอยู่ใจกลางเมืองเลยสมมติเปิดในสยามเลย
ค่ะ อ่า ค่ะ
คนจะเดินผ่านมันก็เดินผ่านแค่นี้แหละ
อ่า
แต่ถ้าวันนี้เราเปิดตลาดออนไลน์เนี่ยข้อดีที่ผมทำออนไลน์แล้วสำเร็จเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าสมมุติว่ากรุงเทพน้ำท่วม
อืม
กรุงเทพเศรษฐกิจแย่แต่มันจะมีบางจังหวัดที่น้ำไม่ท่วม
อืม
เขามีกำลังซื้อเขาก็ซื้อจากจังหวัดเขาอ่ะข้ามมาถึงยอดเราที่กรุงเทพรู้ไหมครับว่าตอนที่น้ำท่วมเนี่ยเศรษฐกิจใครแย่หรือเปล่าไม่รู้นะแต่เศรษฐกิจผมดีมากนะ
ครับ
โอ้
เดือนนั้นเป็นเดือนที่ผมแตะหนึ่งร้อยล้านนะ
โอ้
โอ้
ครั้งแรกในชีวิต
คนที่เข้ามาแล้วก็สนใจเนี่ย เขาต้องเริ่มต้นยังไงบ้างครับ
ง่ายๆครับเขาเริ่มต้นนะครับเรามีวิธีก็คือว่าเราจะสอนคุณนะครับหนึ่งเนี่ยคือเราเรามีการแนะนำแนะแนวแนะแนวในเรื่องของคอนเซปต์ไปในทางเว็บไซต์
ครับ
อืม
นะครับว่างานเบื้องต้นเป็นยังไง
อืม
นะครับถ้าเกิดว่าเขาสนใจเนี่ยครับเขาก็จะติดต่อเรามาเพื่อขอเราเข้ามาศึกษาเรื่องออนไลน์ต้องใช้คำว่าธุรกิจทุกธุรกิจบนโลกนะมี
ค่ะ
ครับ
การลงทุนนะ
ครับ
แต่ว่าวันนี้ครับเราลองนั่งคิดถ้าวันนี้เราทำธุรกิจออฟไลน์กับทำธุรกิจออนไลน์อ่ะมันต่างกันยังไงรู้ไหมวันนี้เราทำธุรกิจออฟไลน์อ่ะเปิดหน้าร้านใช้เงินเท่าไหร่
อืมลงทุนเยอะ
เอาเอาตรงๆนะแสนหนึ่งไม่อยู่นะ
ค่ะ
อืม
ถ้าร้านสวยหน่อยอ่ะ
ต้องสต็อกของต้องอะไรต่างๆอีก
ถูกไหมครับ
อ่า
ครับ
แต่วันนี้ครับเราไปเช่าพื้นที่ในออนไลน์เนี่ย
ค่าเช่าที่
ครับ
ใช้เงินเริ่มต้นเพียงแค่ห้าร้อยบาทก็ทำได้แล้วนะ
อืม
อืม
เพราะอะไรอ่ะตามเว็บไซต์ดูหนังดูหนังอ่ะมันเดือนหนึ่งห้าร้อยอ่ะเดือนละห้าร้อยก็มีนะแต่เว็บมันเล็กไงแต่
ครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดสมมติเราไปลงเว็บดีหน่อยใหญ่หน่อย มันก็สามารถทำให้เราอ่ะมีตลาดได้ไง
ครับ
คุณก๊อฟกำลังจะบอกว่า
มันก็เหมือนเราเปิดร้านออนไลน์แหละ
คุณก๊อฟกำลังจะบอกว่าทุกคนสามารถเอื้อมถึงในการที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจ
ใช่แล้วเราทำบางคนถามว่าดูดีไปเปล่าแล้วผมได้อะไร
อืม
พูดตรงๆนะครับธุรกิจเนี่ยทำแล้วมันได้อยู่แล้วแต่ผมได้อะไรรู้ไหมโอเคอ่าทางทางน้องๆขายได้
อืม
มีบริษัทมียอดไหมครับ
มี
มี
ก็ผมบอกแล้วว่าผมมีกำไรสามเปอร์เซ็นต์ไง
ครับ
อ่าโอ้ยกำไรเราเท่ากับคนอื่นเลย
ถูก
อ่า
กำไรผมกับกำไรน้องๆเท่ากันแต่แค่ว่าผมสอนคนได้มากกว่า
อืม อืม
น้องบางคนผมเลยได้เงินมากกว่าน้องบางคน
เราเองเป็นคนหนึ่งที่ไม่ไม่ค่อยได้เล่นอินเทอร์เน็ตเลย แล้วก็เล่นคอมแทบจะไม่ได้เป็นด้วยซ้ำอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เห็นเขาทำงานที่นี่แล้วเขามีผลลัพธ์จากการทำงานนี่คือเขาออกรถให้ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยถามเขาว่าเขา ทำงานที่ไหนทำอะไรทำยังไงอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยชวนมาทำที่นี่
คือเราเห็นไลฟ์สไตล์เขาเปลี่ยนไปแอบดูสมัยก่อนคือไฮไฟ ดูในไฮไฟเขามีไปเที่ยวด้วยมีไปนู่นนี่นั่นด้วยก็ทักเขามาเอง บอกว่าเฮ้ยทำงานอะไรทำด้วยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเพื่อนชวนมาก็มาที่นี่ค่ะ
แล้วทำมากี่ปีแล้วคะที่นี่
ก็อืมประมาณห้าปีแล้วค่ะ
มีโอกาสได้เล่น Facebook เล่น ไลน์ แต่ไม่เคยเกิดรายได้เลยค่ะ เลยกรอกข้อมูลเข้ามาค่ะ เพราะว่ารายได้นะคะไม่ไม่พอใช้นะคะ เข้ามาทำธุรกิจที่เนี่ยค่ะ สอง ปีแล้ว แต่ว่าความรู้สึกคือเข้ามาทำที่เนี่ยค่ะ ไม่เหมือนกับธุรกิจเลยเหมือนกับครอบครัวซะมากกว่านะคะ
มันเป็นมากกว่าครอบครัว มันเป็นมากกว่างาน มันเป็นสถานที่ที่รวบรวมสิ่งที่คนมีความฝันหลาย ๆ คนนะครับ อยากได้ และเราสามารถทำงานในแบบที่เราต้องการได้ ทุกๆเวลานะครับ
ปกติเราอะค่ะเล่น Facebook เล่น ไลน์ อยู่แล้วนะคะ วันนี้ค่ะลองเปลี่ยนจากการเสียเวลาค่ะ โดยที่มันไม่มันไม่เกิดรายได้ ซึ่งงานก็ไม่ได้ยากอะไรค่ะ เพราะว่าแอปพลิเคชันเราใช้กันอยู่แล้วในชีวิตประจำวันค่ะ
นี่แหละครับครอบครัว WAGGroup ภายใต้การบริหารของคุณกอล์ฟ วงศกรในวัย ยี่สิบแปด ปี เชื่อว่าทุกคำพูดของคุณกอล์ฟจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมในค่ำคืนนี้นะครับได้ลุกขึ้นมาต่อสู้ในทุกปัญหาของชีวิต
พี่จงริชาค่ะไอเดียท้ารวยวันนี้ไผ่มาอยู่ที่จตุจักรพลาซ่าค่ะไผ่จะมาหาบ้านสัตว์ติดแอร์จะเอาไปให้หมิงซื่อนอนเพราะว่าโอ้โหเดี๋ยวนี้หมิงซื่อทำไผ่เปลืองค่าไฟมากเลยแล้วไปเจอมาในเน็ตเขาบอกว่าที่นี่มีบ้านสัตว์ติดแอร์แต่รูปร่างหน้าตาแบบนี้นะดูเหมือนกับว่าทำจากดินเผาอะค่ะ ทำไมเอาเครื่องปั้นดินเผามาทำเป็นบ้านสัตว์ติดแอร์ได้คะ
ก็เริ่มจากตอนแรกเราก็ขายดินเผานะครับเครื่องปั้นดินเผาก็เป็นพวกถ้วยเป็นพวกชามต่างๆแค่นั้นเอง
ค่ะ
แล้วลูกค้าเองก็เป็นคนบอกไอเดียด้วยเราก็จะเริ่มให้ไอเดียเป็นทรงตอไม้ให้เป็นทรงอื่นๆมาลองดูซิ
คือพี่แม็กเป็นคนออกแบบเลยว่าเอาแบบนี้ได้ไหมแบบนี้ได้ไหม
ใช่ใช่เราคิดขึ้นก็มาอ่าทรงเห็ดอะไรเงี้ยเราก็ไปดูจากรูปภาพของเห็ดต่างๆ
ค่ะ อ๋อ
พอพอทำได้เสร็จก็เริ่มออกตลาด
โอ้ตอนนั้นตอนนั้นกี่ปีคะถ้าย้อนไปเนี่ย
ก็มีไซส์ เอ่อ
กี่ปีมาแล้ว
จริงๆก็น่าจะประมาณสองปีแล้วล่ะครับ
นี่แหละค่ะหน้าตาบ้านสัตว์ติดแอร์ที่ทำจากเครื่องปั้นดินเผาบ้านมีรูปทรงหลากหลายทั้งโอ่งเห็ดตอไม้ทั้งโอ๊กบ้านหนึ่งหลังนะคะมีสามชิ้นก็คือตัวบ้านถาดใส่น้ำแข็งและฝาปิดค่ะส่วนคำว่าแอร์ก็คือเจ้าน้ำแข็งนี่แหละค่ะที่เอามาใช้อย่างลงตัวกับเครื่องปั้นดินเผาประยุกต์ได้เลิศเลยค่ะ ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงโอ้ยละลายขนาดนี้ เย็นจนหนาวค่ะ
จริงๆดินเผาเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่ชิ้นหนึ่งแปดสิบบาท สำหรับหนูนะครับอ่า
เริ่มต้น เริ่มต้นแปดสิบบาท
ใช่จากหนูครับไซส์เล็กๆนะครับจนถึงไซส์ใหญ่สุดตอนนี้ที่ขายอยู่ก็ห้าร้อยห้าสิบครับ
ค่ะ อันนี้คือแพงสุดแล้ว
ไซส์ แพงสุดแล้วครับ
ห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบครับ
โอ้โห
ยกกันนี่ก็ได้กล้ามแล้วครับห้าร้อยห้าสิบนั่นคือไซส์ใหญ่แล้วครับ
ริชชี่ของพี่จงนะคะเอาไซส์เล็กก็พอแล้วเพราะว่าตัวเล็กที่แน่ๆเต้าหมิงซื่อของไผ่ได้บ้านหลังใหม่แน่นอนประหยัดค่าไฟด้วยจัดไปเจ้าหมาดื้อ ใครสนใจนะคะไปหาพี่แม็กได้บ้านสัตว์ติดแอร์ราคาถูกถูกใจสุนัขถูกใจแมวกระรอกกระต่ายและถูกใจเจ้าของค่ะที่จตุจักรพลาซ่าซอยเก้าค่ะ
บ้านสัตว์ติดแอร์ทำจากเครื่องปั้นดินเผาอีกหนึ่งไอเดียท้ารวยครับ
โอ้โห นี่แหละครับ ไอเดียท้ารวยจากน้องไผ่นี่เด็ดอีกแล้วนะสัปดาห์นี้
ใช่
นี่ถ้าเกิดทำไอเดียท้ารวยไปเรื่อยๆ ไม่แน่ว่าน้องไผ่อาจจะมีไอเดียเด็ดๆ ออกไปทำธุรกิจเองแน่เลย
ของมันแน่อยู่แล้ว ต้องบอกเลยว่าไผ่เนี่ยแอบกระซิบลิชาแล้วด้วยนะว่าจะทำอะไร
ทำอะไรฮะ
ไม่บอก
จะไปรวยกันสองคน
จะเก็บไว้รวยสองคนใช่
ครับ อ่ะคุณผู้ชมครับวันนี้ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรายการลุกแล้วรวยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณการแบ่งปันข้อมูลแรงบันดาลใจดีๆนะครับ จากคุณก๊อฟวงศกร ผู้บริหารของบริษัท WorldwideAdvertisingGroup นะครับ
และติดตามให้ได้นะคะว่าศุกร์หน้า สี่ทุ่มยี่สิบนาทีลุกแล้วรวยจะพาคุณผู้ชมไปพบกับนักธุรกิจท่านใดที่เริ่มจากศูนย์ แต่วันนี้เขาลุกขึ้นมาแล้วมีรวยเป็นร้อยล้าน พันล้าน หมื่นล้านค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนครับ หมดเวลาแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ